เปิดบ้านบูมสุภาพร ซื้อไว้อยู่กับแม่ ไม่สนงานดรอปยอมรับวัฏจักรวงการบันเทิง เปิดบ้านบูมสุภาพร ชี้ไว้อยู่กับแม่หลังชดใช้แทนครอบครัว 70 ล้นจนหมดเกลี้ยง เชื่อว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักบูมสุภาพร วงถ้วยทอง หรือบูมอังกอร์นางเสือพราวเสน่ห์ จากละครเรื่องอังกอร์ภาคล่าสุดแน่ๆ ก็แหมเธอเล่นสวยสะพรั่งหุ่นดีขี้เล่น เซ็กซี่ ครบเครื่องขนาดนี้แถมยังแปลงร่างเป็นเสือได้สมบทเข้าถึงบทละครสุดๆ ก็เลยทำให้หลายๆ คนหลงรักเธอได้ไม่ยากทว่าแม้ละครเรื่องนี้จะเป็นผลงานเรื่องแรกแต่แท้จริงแล้วเธอเข้า วงการบันเทิงมาเนิ่นนานในฐานะดีเจบูมอีก ทั้งยังขยันทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำตั้งใจเก็บเงิน เพื่อชี้บ้านตามฝันหวังเลี้ยงดูคุณแม่ให้อยู่สบาย ซึ่งในวันนี้ความฝันของเธอก็สำเร็จเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว โดยบ้านใหม่หลังนี้ถือเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตของเธอชี้จากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนาเดินพัฒนาการเป็นทาวน์โฮม 3.5 ชั้นโดดเด่นสวยงามเน้นโทนสีเทา มีประตูหน้าบ้านเป็นประตูพับอัตโนมัติสั่งการผ่านรีโมท บริเวณหน้าบ้านมีตู้รองเท้าขนาดใหญ่ built-in อยู่ ภายในประกอบด้วยห้องรับแขกห้องกินข้าว และห้องครัว built-in ตกแต่งด้วยสีครีมและสีขาว โซฟาเป็นหนังแท้ส่วนโต๊ะกินข้าวเป็นหินอ่อน โดยบริเวณตู้โชว์มีพระบูชาอยู่เยอะมากๆ เนื่องจากเธอยังทำห้องพักชั้นบนไม่เสร็จจึงต้องตั้งไว้ตรงนี้ก่อนด้วยยุคและสมัยที่หลายแห่งนั้น ได้เกิดดาราหน้าใหม่ขึ้นมาอย่างมากมาย ซึ่งทางด้านนักแสดงสาวสวยหุ่นดีอย่างบูมสุภาพรวงถ้วยทอง ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวว่า ตนนั้นดีใจที่เห็นน้องๆในวงการเติบโตขึ้นมาใหม่และ ได้ทำตามฝันจนมีเสียงโด่งดัง ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่หวั่นว่ากระแสของตนจะลดลงแต่อย่างใด เพราะทุกอย่างมีขึ้นและมีลงเป็นเรื่องปกติ